ไปกินอะไรมาครับวันนี้
อ๋อก็ ทุกอย่างที่เป็นขยะ
แสดงว่าวันนี้หยุด ทำงานแต่ว่าไปกินเลี้ยง
ก็กินอยู่ในหน่วยอะ
อ๋อ กินที่ทำงาน อิ่มไหมฮะ คือตอนเย็นก็จะไม่กินละ
ไม่น่าแล้วนะ
อ๋อโห ปีใหม่นี้ก็เป็นช่วงที่เพิ่มน้ำหนักดีกว่า ว่างั้นเลย ถูกไหมครับ ว่าอย่างนั้นเลย ก็คือถ้าไม่ผอมลงก็อ้วนขึ้นเลยดีกว่า
ไม่น่าจะมีหอมอะค่ะมีแต่อ้วน ขนมนมเนยท้องก็
โอเค กระโดดตบหน่อยครับมา เริ่มครับ upper body ครับวันนี้ช่วงบนไป วอร์มก่อน วันนี้วันอังคารที่ 26 ธันวาคม วันสุดท้ายของการทำงานเดี๋ยวจะหยุด 7 วันนะครับ เดี๋ยวจะไป วัด 7 วันนะ นี่คือ วันนี้สอนน้อย 3 คนนะพี่ตุ๊กคือคนที่ 2เด็กคนหนึ่ง สอนแบบน่ารักน่ารัก เปลี่ยนครับมา เปิดหน้าอกครับ ยืดเยอะๆไป เอาวอร์มก่อนนะครับ upper body ทั้งหมดนะครับ ลองฝึกดู เอาง่ายๆไม่ยาก นะฮะ โอ้โห ไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศก็สามารถอ้วนในไทยได้ นะฮะ กิน carb ต่ำๆดีครับ กินแต่กับไง กินแต่กับ ก็อิ่มนะ ในพวกกับก็จะมีแป้งห่ออยู่นะของทอดแต่มันก็ carb มันก็น่าจะพอแล้วนะฮะ ถูกไหมฮะ มันไม่จำเป็นต้องกินเยอะก็ได้ ถูกไหม เอาไป 5 กิโลนะครับสำหรับสายแข็ง อ่ะ 5 กิโลถือดัมเบลมา หันหน้าดูกระจกครับ ขากว้างถือเป็น bicep curl ถือแบมืออย่างนี้ นะครับ อยู่บนต้นขาด้านหน้ายกขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าเล่นให้ม้าดู 20 เริ่ม 1 2 นะครับ ตัวไม่ขยับไปเรื่อยๆ อ่ะ 3 ลงหายใจเข้า ขึ้นออก 4 อ่ะ 5 มา เอาง่ายๆนะครับ 6 เล่นพร้อมกันจะได้แยกซ้ายขวาดูว่าแรงเท่ากันไหม 7 เห็นไหมฮะ 8 ครั้งที่ 15 จะเริ่มมีอาการ หายใจเข้า หายใจออก 9 มา 10 ครับ 11 นะครับ นี่คือยูนิฟอร์มทำงานเลยนะเนี่ย 12อย่าบอกว่ากางเกงก็ใส่ตัวนี้ไปเลย 13 14 ครับ มา 15 นะครับ มีอาการเห็นไหม15 มีอาการละ 16 มือซ้ายเริ่มแรงไม่เท่ากันละ 17 นะครับ ช่วยไหม 18 19 20นะครับดู March นะครับช้าๆเปลี่ยนเป็นหลังแขนบ้างนิดนึงหน้าแขนเสร็จแล้วใช่ไหมถืออย่างนี้นิ้วโป้งยื่นอย่างนี้ก้มลงอย่างนี้ล็อกศอกผลักไปข้างหลัง kick back ค้างนิดนึงถ้าไม่ค้างมันจะไม่ได้อะไรเห็นไหมไม่ค้างมันจะไม่ได้อะไรเราลองล็อกศอกนิ่งๆนะแล้วผลักไปข้างหลังเกร็งค้าง2วิ1แล้วลงช้าๆ2เทคนิคก็คือลองเอานิ้วโป้งยืดออกมาดูมันจะเกร็งได้ดีขึ้นลองดูสิครับถือแบบกดไลค์ ถือแบบกดไลค์โอเค โอเคหันหน้าดูกระจก ย่อลงช้าๆย่อขานิดนึงโอเคพับแขนไปผลักไปข้างหลังค้าง2วิเริ่ม1ช้าๆลงมานิดนึง2พอรู้สึกไหมครับลองดูไป20ให้ได้3 tricep จะแข็งแรงกว่า bicep 4เห็นไหมหลังแขนจะแข็งแรงกว่าลองเบาๆดูก่อน5ไปค้างไว้ค่อยๆลง6ช้าๆ7ไม่ต้องไปข้างหน้าเยอะครับลงนิดนึงแล้วขึ้นเลย8เห็นไหมมือไม่ต้องไปหน้าเยอะ ขึ้นมาเลย9เดี๋ยวรู้เรื่องครับ10เนี่ยลงแค่นี้พอไปเลย11เห็นไหมไม่ต้องลงเยอะ12 13ตัวไปหน้ามือไปข้างหลัง14 15เอาไป2ท่าก่อน3เซต16 17 18เล่นได้20ครั้งแสดงว่า19ไม่หนัก โอเควางครับ เป็นไงครับท่าไหนควรเพิ่มท่าไหนควรลดดี ท่าแรกไม่น่าควรเพิ่มนะครับเพราะว่า15เริ่มสั่นละแต่ท่าที่2ยังเหลือ นะครับเวลาใช้ดัมเบลมันไม่สามารถยืดนิ้วโป้งออกมาได้เวลาลูกใหญ่ๆมันถือแกนมันใหญ่อะมันถือไม่ถนัด เพราะฉะนั้นเก็บนิ้วโป้งก็ได้แต่ส่วนตัวผมชอบยืดแล้วมันเกร็งได้ดี มันแบบเป็นปลายประสาทมันเกร็ง อันไหนเพิ่มครับท่าที่2เพิ่มได้ไหมครับ ได้มั้งนะครับเอาลองดู นะครับพักแป๊บหนึ่งพร้อมแล้วเริ่มเลยเล่นให้มาดู3เซตท่าที่2เอาเป็น6กิโล ท่าที่1 5กิโล2คู่ นะครับวันนี้ฟิตเนสเป็นของเราไม่มีใครอยู่ ลูกมันใหญ่เฉยๆแต่แกนเท่ากัน แต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งมันก็จะใหญ่อย่างนี้เห็นไหม เนี่ยแกนมันจะใหญ่มันจะคนละไซส์กันเลยอันนี้จับไม่ได้ มันก็ต้องดูด้วยอุปกรณ์ด้วย น้ำหนักเท่ากันแต่คนละยี่ห้อก็คือลักษณะต่างกันอาจจะไม่เหมาะ ถ้าแกนใหญ่ๆก็จะเล่นท่า overhead ก็ได้ ไม่ต้องเล่นท่านี้เพราะส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ท่านี้ นะครับเอาถือ5กิโลขึ้นมา สู้ๆครับมา ยืนนิ่งๆเลยนะครับแบมือ เอาไปครับ1ลงหายใจเข้าขึ้นออก2 3ค่อยๆเก็บไปอัพ4ช้าๆนะ5 6ครับ7ครับหนาวไปไหม8 9นะครับพยายามให้แขนชิดกันไว้10นะครับเราจะฝึกต้นแขนด้านหน้ายาวๆมัดยาว long head 11ถ้าออกข้างมันจะคนละมัดละเห็นไหม12เราเอามัดนี้ก่อนนะ13นะครับตัวไม่โยกนะนิ่งๆเลย14ยังไงดีครับ15โอ้โหตัวโยกมากเลย16โอ้มีเหงื่อเหมือนกันนะเนี่ยเล่นแขน17มือซ้ายไม่มาด้วย18โอ้โห19ครับอีกครั้งหนึ่งปึ๊บโอเควางครับ ที่ตัวโยกเพราะว่ามันเริ่มไม่ไหวไง ไม่ไหวมันก็ต้องใช้ตัวช่วยไงอันนี้ข้อดีของการยืนเล่น นะฮะถ้านั่งเล่นหรือว่ามีพวกวัตถุล็อกมันก็จะโกงไม่ได้อันนี้มันสามารถโยกได้นิดนึง เพราะฉะนั้นมันจะโดนมัดอื่นนิดนึงโดนหลายมัดหน่อยโดนไหล่บ้างโดนหลังบ้าง หายใจลึกๆครับอีกท่าหนึ่งนะครับต้นแขนด้านหลังกระชับกระชับ นะครับย่อลงนะครับแล้วผลักแขนขึ้น จังหวะที่จะได้ก็คือการค้างข้างบนถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนลงมาเนี่ย ไม่ต้องเยอะไม่ต้องลงมาพับขนาดนี้ ลงมาเท่าที่ได้ไป1 2ช้าๆนะครับ3ถ้านิ้วโป้งยืดไม่ได้ก็กำไว้เลย4 5ช้าๆไป6เล่นเอง7ช้าๆไปอ๊บ8ลงหายใจเข้า9ล็อกตัวนิ่งๆมา10 11นะครับเป็นไงครับ12 13 14มา15ตัวตรงไปหน่อยก้มลงนิดนึง16ไม่ต้องเบี่ยงเยอะศอกอย่าขยับ17จุดหมุนคือข้อศอก18ผลักไป19ยกแขนยิ่งสูงยิ่งโดน โอเคครับก็ยังชิวๆอยู่ โอเคพักนาทีหนึ่งอีกเซตหนึ่งครับ ทำได้ดีครับ